ร้านคอมหรือร้านเน็ตอะไรเงี้ยคุณก็สามารถเซฟงานลงพื้นที่เขาได้เลย แล้วก็เวลาไปเปิดที่ห้องหรือเปิดที่ไหนก็สามารถที่จะ Open Image จาก Library ตรงนี้ได้เลยนะครับ อันนี้คือเขามีไว้ให้ นะครับ ตัวกล้องนี้คือเป็นตัวใหม่นะ ผมยังไม่ปรับแสงนั้นแสงอาจจะจ้านิดนึง อันนี้ต้องขออภัย อันนี้คือที่ถ่ายช่วงกลางวันนะครับ ส่วนเมนูอื่นๆนะครับ ที่มีให้ก็มี Save มี Print มี Close Close นี่คือเข้าใจว่า Close ไฟล์ตรงนี้นะ Login Sign up นี่ก็อธิบายไปแล้ว นะครับ Edit ก็มีเหมือนกันเลย Undo Redo นะครับ Undo Redo มี Cut มี Copy มี Clear มี Paste นะครับ มี Free Transform นะครับ คือย่อขยายรูปภาพนะครับ เดี๋ยวกดปุ๊บผมก็มี เห็นไหมครับ cancel ไปก่อน พอผมกด Free Transform เอาใหม่นะ อันนี้คือในส่วนของ รูปที่ผมเดี๋ยวผมกดอย่างนี้นะครับ เต็มเต็มจอ นะครับ เดี๋ยว เขามีแบนเนอร์มาให้ด้วย ผมก็เลย จะออกยังไงดีวะ โทษทีนะครับ <coughs> ขออนุญาตเอาแบนเนอร์ที่ออกก่อน ปึ๊บ เขาไม่ขยายอ่ะ
เรื่องอะไรครับเอาของพักนี้บนเขากลางนี่
โอเค อันนี้ผมเดี๋ยวผมขออนุญาตเขาแล้วกันผมไม่ขอโชว์แบนเนอร์เพราะว่าอันนี้ผมขอโชว์ก่อน ว่าการทำงานของเขา จะได้กว้างๆพื้นที่จะได้แบบเห็นได้ชัดๆอะไรเงี้ยโอเค ตอนนี้นะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ในส่วนของ โปรแกรม Pix นะที่จะรันบนเบราว์เซอร์นะครับ Pix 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 ออกเสียงถูกหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> รูปที่ผมเปิดตอนนี้ผมเป็นรูปที่ผมดึงมาจาก header URL ตรงนี้นะครับ ทีนี้ ผมจะลบรูปนี้ออก new folder นี้ก่อนเราก็ลบรูปนี้ออกซะ หลังจากนั้น ผมจะสาธิตวิธีการสร้างงานตรงนี้ให้ดูนะครับ จุดที่แตกต่างนะครับ เครื่องมือทุกอย่างนี่ใช้งานเหมือนกันเป๊ะเลยเหมือนที่ผมทำให้ดูครั้งที่แล้วนะครับ จุดที่แตกต่างก็คือ ในเรื่องของการสร้าง background เดี๋ยวผมค่อยทำทีละอย่างนะ เราเพิ่ม background ก่อนกรณีการเพิ่ม background เหมือนกันครับ มีการเทสี มีการไล่ gradient นะครับ ก็ 2 อย่างนี้นะครับ คุณต้องการเพิ่มไหนก็ได้อ่ะเอาเทสีนะ สาธิตก่อน พอคุณคลิกปุ๊บเนี่ย แน่นอนว่าข้างบนก็จะเปลี่ยนไปมี opacity กรณีท่านอยากต้องการเทสีแบบว่าจางๆหน่อยก็ปรับ นะตอนนี้กรณีนี้ผมจะเทสีแบบว่าให้มันชัดเต็ม 100% เลย ผมก็จะไม่ปรับอะไรนะครับ ส่วนของการเลือกสีก็ด้านล่างเลยครับ เห็นไหมครับ เลือกสีที่คุณต้องการ ด้านล่าง ที่เป็นสีดำตรงนี้เห็นไหมครับ หลังจากนั้นคุณก็ลากเลย นะครับต้องการสีแบบไหน ยังไงนะครับ เหมือนเดิมครับ ผมขอเอาเป็นสี เดี๋ยวนะ ผมขอเอาสีโอรสแล้วกัน เรียกว่าโอรสปะสีนี้แหละ นะครับ แล้วผมก็ปรับนิดนึง ปรับความสว่างนิดนึง นะครับ ปึ๊บ ผมก็เทลงไป นะครับ ก็จะได้พื้นหลังแบบสีแบบ plain ๆนิดนึง หรือจะทำเป็นแบบ gradient นะครับ gradient ก็คลิกเข้าไป นะครับ แล้วก็ข้างบนก็จะเปลี่ยนไปนะครับ มี opacity เหมือนกันนะ มี opacity เหมือนกัน มี linear radial linear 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 นั่นแหละ จุดนี้คือการเกลี่ยสีแบบด้านข้างหรือแนวตั้งนะครับ radial เนี่ยคือผมอ่านออกเสียงผิดก็ขออภัยนะครับ คือการเกลี่ยสีโดยเริ่มเป็นแบบเหมือนว่าเป็นวงกลม โดยเริ่มจากจุดศูนย์กลางนะครับ สี gradient เขาจะเป็นแบบกลมๆนะครับ เดี๋ยวผมลองเกลี่ยให้ดูนะ อย่างเช่นตัวนี้เห็นไหมครับเขาจะเกลี่ยจาก สีที่ได้คือสีขาวกับสีดำสีขาวก็อยู่ตรงกลางนะครับ สีดำก็อยู่บนข้างนะครับ กรณีถ้าเป็น linear เนี่ยก็จะเป็นเหมือนออกแนว ด้านข้างซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายขึ้นอยู่กับว่าคุณเริ่มต้นจุดแรกอยู่ที่ไหนนะครับอันเอียงอย่างนี้ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ผมไม่แนะนำแล้วกัน ลองไปใช้ดูพวกนี้เป็นเอฟเฟกของการเกลี่ยสีการพวกนั้นเอง ไม่มีอะไรมากครับผม ก็เดี๋ยวผมลองเกลี่ยสีให้ดูนะ ผมลองเลือกสีบางตัว ผมเอา เป็นสีแดงแล้วกันนะ สีแดงเนาะ ผมไล่ สังเกตนะฮะโทนเข้มอยู่ฝั่งซ้ายโทนสว่างอยู่ฝั่งขวา ผมจะไล่ จะให้โทนสว่างอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ ผมก็จะไล่จากจุดด้านล่างเลย ขึ้นไปด้านบน ปั๊บเห็นไหมฮะ อันนี้คือส่วนที่ผมไล่เกลี่ยออกมานะครับ หลังจากนั้น ผมก็จะ นำรูปนะครับ รูปบางรูปเนี่ยมาตัดต่อเหมือนที่ผมเคยทำให้คุณดูคลิปที่แล้วนะครับ ผมเอาเป็น คลิปนี้แล้วกันรูปนี้แล้วมั้ย เอารูปอื่นดีกว่า นอนสักครู่ครับหารูปก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวจะมองไม่เห็นภาพ เมื่อกี้พื้นเราสีแดง อันนั้นต้องหารูปที่ นี่ ผมเอารูปนี้นะ แล้วผมก็ copy image URL หลังจากนั้น ผมไปที่ไฟล์ open image URL ผมวางผมโอเค ตืด ตืด โอเค วิธีการที่จะนำรูปลงไปใน พื้นตรงนี้ มีวิธีอย่างนี้ครับก็คือ Ctrl A นะครับ Ctrl A เลือกให้มีเส้นปะ เห็นไหมครับเส้นปะเป็นรอยปะอย่างนี้ หลังจากนั้นคุณก็ไปที่ Edit แล้วไปที่ Copy นะครับ หลังจากนั้นคุณก็ไปคลิกที่ รูป background ที่คุณทำเอาไว้นะครับแล้วไปที่ Edit ไปที่ Paste นะครับ จุดต่างกันนะครับกับ โปรแกรม Photoshop โปรแกรมครั้งที่แล้วโปรแกรมครั้งที่แล้วนะครับคือกรณีของการ ย่อขยายเนี่ย คุณไม่สามารถใช้คีย์ลัดอะไรได้เลยคุณต้องใช้ที่เมนูอย่างเดียวคือ 1 วิธีการย่อขยายที่ผมแนะนำคือ 1 พอคุณวางรูปแล้วเนี่ยให้คุณคลิกที่ layer ที่รูป ที่คุณวางไป ไปที่ Edit ไปที่ Free Transform นะครับหลังจากนั้นให้คุณมันจะมีเหมือน Dialog กรอบขึ้นมานะครับให้คุณคลิกกดชิปค้างไว้นะครับเอาเมาส์ไปชี้ที่ ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาก็ได้แล้วก็ย่อ เข้าหาจุดศูนย์กลาง <coughs> นะครับ คลิกที่รูปนะครับในกรณีก็ยังไม่พอใจนะย่อ เท่าไหร่ก็ได้แต่คราวนี้ผมขอย่อประมาณนี้แล้วกัน นะครับย่อประมาณนี้ อย่าเพิ่งให้ไปคลิกพื้นที่อื่นนะครับให้คงจุดสีฟ้าๆนี้ไว้ก่อนไม่งั้นเดี๋ยวถ้าคุณคลิกพื้นที่อื่นแล้วคุณยังไม่พอใจแล้วคุณมาย่ออีกครั้งหนึ่งเนี่ย รูปอาจจะเบลอนะครับรูปอาจจะเบลอ โอเคครับผมเอาไว้แค่นี้นะครับ แล้วผมก็กด enter นะครับวิธีที่2คือ ให้คุณกะขนาดพอคุณเปิดไฟล์ได้แล้วใช่ไหมครับ พอคุณกะขนาดได้แล้ว ให้คุณ พอคุณกะขนาดได้แล้วนะครับ ให้คุณ ไปที่ Image แล้วก็ Image Size นะครับ ย่อรูป ให้ได้ขนาดที่คุณต้องการนะครับคุณลองกะประมาณว่ารูปขนาดไหน นะครับลองกะประมาณถ้ายังดูแล้วมันยังใหญ่อยู่อะไรเงี้ยคุณก็ Image Size เหมือนเดิม อย่างนี้ฮะ ลองกะขนาดดูนะครับ อย่างเช่นถ้าคุณพอใจแล้วนะครับ คุณก็คัดลอกรูปเลย Copy แล้วก็ Paste อย่างนี้ก็จะได้ขนาดรูปที่เหมือนกับว่าพอเหมาะที่คุณวางได้เลยนะฮะถ้าเอาง่ายๆก็เอาวางก่อนแล้วค่อย resize ก็ได้จะได้ง่ายๆนะครับ รูปนี้ผมขอปิดไปนะ ผมก็ปิดไป เพราะผมได้รูปต้นฉบับมาแล้ว ผมขอลบไปรูปหนึ่งนะปึ๊บกดที่ layer ที่ต้องการลบแล้วก็กดที่ถังขยะฝั่งนี้นะครับ กรณีถ้าต้องการ crop รูปนะครับ crop รูปก็หลักการเหมือนเดิมครับ คุณต้องการ crop แบบไหน crop เป็นสี่เหลี่ยม หรือกรณีของ ในส่วนของโปรแกรม Pix เนี่ยตัวนี้นะครับ เวลาคุณเลือกเส้นปะเนี่ยเขาจะมี tool ข้างบนให้เลือกอีกรอบหนึ่งว่าต้องการเป็นสี่เหลี่ยมหรือวงกลม เขามีให้สองอย่างเท่านั้นเองนะครับกรณีถ้าต้องการเป็นวงกลม คุณก็เลือกเป็นวงกลมแล้วคุณก็ เอามากาง หลังจากนั้น พอได้วงกลมเส้นปะที่คุณต้องการแล้วนะครับ ก็ไปที่ในส่วนของ layer นะครับ เหมือนเดิมครับ เช่นเคย add layer mask ปุ๊บ เห็นไหมครับ ก็จะได้ในส่วนของการตัดต่อแต่งรูปที่เป็นวงกลม นะครับ ก็นี่คือวิธีการ crop รูปนะครับ กรณีถ้าคุณ ต้องการลบที่ crop ไป ก็คุณก็ไปเลือกที่ส่วนของรูป ที่ crop แล้วครับ แล้วก็มันจะมีส่วน 2 ส่วน นะครับ ก็คลิกไปที่พื้นที่ขาวๆตรงนี้ให้เป็น current สีแดงนะครับ หลังจากนั้นกดที่รูปถังขยะ delete เดี๋ยวนะครับสักครู่นะครับ delete layer mask นะครับ ก็พอกดที่รูปถังขยะกดที่รูปสีขาวให้มี current แล้วคุณคลิกขวา แล้ว delete layer mask นะครับ คุณก็จะได้รูปกลับคืนมาอย่างนี้นะครับ ถ้าคุณต้องการเป็นสี่เหลี่ยม
บอกว่ามารี ไม่ บอกว่า
คุณก็กางรูปอย่างเงี้ยเป็นสี่เหลี่ยม เสร็จปั๊บ เอาขนาดที่พอเหมาะที่คุณต้องการนะ หลังจากนั้นคุณก็กด layer mask เหมือนเดิม เห็นไหมครับ ก็จะได้ส่วนของการ crop ที่ต้องการ คือการทำงานมันก็จะแตกต่างไปนิดนึงนะครับ เพราะว่าในส่วนนี้เป็นในส่วนของ web app นะครับ web app ก็คือเป็นแอปพลิเคชันที่แสดงบนเว็บไซต์นะครับ <laughs>
โม้
กรณีของการต้องการตัดรูปที่เป็นแบบว่า เป็น เอาเฉพาะคนตรงนี้ ในส่วนของ โปรแกรมเว็บแอปตัวนี้นะครับที่แสดงให้เห็นอยู่ตรงนี้ วิธีการเดียวคือการใช้ eraser นะครับ eraser นี่แหละ tool ในการลบนะครับ ก็พอกดเลือก eraser ปุ๊บให้คุณกดปรับแต่งหัวแปรงนิดนึง นะครับอาจจะเป็นเอาที่ 30 30นะครับผมก็เลือก layer แล้วก็กดรูปลบอย่างนี้เลย กดขอใหญ่ๆหน่อย นะครับ
Ờ ờ, anh bỏ ra. Nó lên cái tăng chứ lên gì nó bỏ cái tăng này.
อย่างนี้นะครับ
Ờ ờ ờ,
ปึ๊บนะฮะลบไปก่อนลบไอ้ส่วนที่มัน ขนาดใหญ่ก่อนนะครับลบส่วนที่ขนาดใหญ่ก่อน หลังจากนั้นผมก็จะซูมโดยใช้ไอ้ส่วนของ Navigator ตรงนี้ซูมเข้าไป แล้วผมก็จะเลือก เลื่อนหาจุดที่ต้องการอย่างนี้ผมก็จะไปปรับหัวแปรง ให้เล็กลงแต่ผมจะไม่เอาหัวแปรงที่แบบฟุ้งๆอย่างนี้นะครับผมจะเอาหัวแปรงที่แบบว่าเห็นกลมๆชัดๆอย่างนี้ นะครับ ปึ๊บ นะครับผมค่อยๆค่อยๆอันนี้ต้องค่อยๆนิดนึงนะ คือมันดูอาจจะยุ่งยากกว่าในส่วนที่ผมเคยทำให้ดูครั้งที่แล้วนะครับ แต่ ก็ถือว่า สะดวกกว่าโปรแกรมต่อไปที่ผมจะแนะนำนะครับเพราะโปรแกรมต่อไปที่ผมแนะนำเนี่ยผมอาจจะไม่สาธิตให้ดูนะแต่ว่าหลักการทำงานมันเหมือนโปรแกรม Paint ที่ทำที่อยู่ในติดเครื่อง Windows เลยถ้าใครอยากใช้โปรแกรม Paint เนี่ยก็จะรู้ว่าความยากเนี่ยมันขนาดไหน นะครับ ความยากคือเราจะไม่สามารถทำงานแบบว่าผิดพลาดได้เลยนะครับ ผิดนิดนึงนี่คือต้องเริ่มใหม่อะไรประมาณนั้นครับแต่ตัวนี้คือเขามีในตัว undo และ history ให้ เดี๋ยวนี้ผมค่อยๆตัดไปนะ